สวัสดีเดือนเมษาหน้าร้อนเมืองไทยกันค่ะทุกคน คลิปนี้หนึ่งก็จะมาแชร์การปรนนิบัติผิวหน้าง่ายๆกันค่ะ ก่อนอื่นขอดื่มน้ำเย็นๆให้ชุ่มคอก่อนนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ร้อนแต่เช้าเลย น้ำที่ทานก็คือน้ำแร่ทำเองค่ะ ใช้แตงกวาฝานนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าเย็นๆ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วก็เติมน้ำเปล่าทานได้เรื่อยๆ จนเนื้อเปื่อยยุ่ยเลยนะคะ ช่วยให้น้ำเปล่าของเรามีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ ช่วยให้รู้สึกเหมือนทานน้ำแร่ ดับกระหาย ทานแล้วเย็นชุ่มปากชุ่มคอ หลังจากอาบน้ำเสร็จไม่ต้องเช็ดตัวนะคะ ก็จะชโลมด้วยน้ำมันมะกอกทุกครั้งเลยค่ะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มไม่สากนะคะ ตอนนี้ก็จะมานวดหน้าบริหาร หน้าลดริ้วรอยค่ะ ใช้น้ำมันมะกอกชโลมบนผิว ที่มีน้ำเปียกชุ่มนะคะ แล้วก็นวดนวดค่ะ ให้น้ำมันมะกอกซึมลงไปที่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะ น้ำมันมะกอกนี้จะมีวิตามินอ ีที่สูงมากเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งทั่วตัวและเส้นผม ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ ก็จะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ นวดกดจุดนะคะ ลดริ้วรอยที่ร่องแก้มค่ะ แล้วก็เดรนน้ำเหลืองขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลากลงมาที่คอค่ะ เป็นการนวดเดรนน้ำเหลืองนะคะ ไล่ของเสียออกจากชั้นผิวหน้าค่ะ เพื่อลดความหย่อนคล้อยของผิวหน้านะคะ การนวดหน้าเป็นประจำทุกวันแบบนี้ก็เหมือนกับการเราออกกำลังกายผิวหน้านะคะ ออกกำลังกายที่ตัวแล้วก็ต้องมาออกกำลังกายหน้าด้วยค่ะ ก็จะช่วยให้หน้าเฟิร์ม นวดจนรู้สึกว่ามันรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ตรงนี้คือท่อน้ำเหลืองนะคะ ที่คอทั้งสองข้างของเราค่ะ จากนั้นค่อยลงครีมตามค่ะ น้ำมันมะกอกนี้ใช้มาเป็นปีแล้วค่ะ หลายปีแล้ว ราคาก็ถูกด้วยค่ะ เพราะว่าเคยใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วมันแพ้ค่ะ จะสิวขึ้น เลยใช้ได้แต่น้ำมันมะกอกนะคะ ถ้าใครแพ้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ใช้น้ำมันมะกอกได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ต่อไปเราก็มาลงครีมทาที่ผิวหน้านะคะ ผิวหน้าวัย37ย่าง38ก็ใช้แค่นี้ค่ะ ยังไม่ได้ใช้โบท็อกอะไรกับเขาเลยนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวนะคะ ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ถ้าใครมีเซรั่มก็ให้ลงเซรั่มก่อนก็ดีนะคะ หรือว่าเจลวิตามินซี เจลว่านหางก่อนค่ะ แล้วค่อยตามด้วยครีมนะคะ นวดให้ซึมที่สุดนะคะ ถ้ามีเวลาก็ทำนะคะ จากนั้นก็มาลงครีมกันแดดเลยค่ะ ครีมกันแดดให้ทา2ชั้นนะคะ เพื่อการปกป้องที่ดีขึ้น แล้วก็ห้ามขาดเลยนะคะ สารกันแดดต่างๆ สำคัญมากเลยค่ะ จะเน้นที่บริเวณโหนกแก้มเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นฝ้าได้ง่ายมาก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกแดดนะคะ เราก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็มาทาชั้นที่2เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็มาเติมความชุ่มชื่นให้ริมฝีปากนะคะ โดยการทาวาสลีนค่ะ ก็จบแล้วเท่านี้